นะครับนึกถึงล้อจักรยานนะครับล้อจักรยานถ้าเราปั่นนะครับปั่นจักรยานตรงนี้ได้หนึ่งรอบหมุนไปหนึ่งรอบอันนี้จะหมุนเป็นไงครับหมุนได้มากกว่าหนึ่งรอบจริงปะ ถ้าเราหมุนไปเนี่ยหนึ่งรอบอันนี้ก็จะได้มากกว่าหนึ่งรอบนะฮะเราควรจะรู้นะครับ อ่ะ น้องครับ ถ้าอันนี้นะครับเราหมุนมาได้ระยะทางสมมติสัก20 เซน แค่นี้พอ ถ้าหมุนไป20 เซนนะครับอันนี้ก็ต้องหมุนไปได้ระยะทางเท่าไหร่ด้วย มันต้องเท่ากันนะฮะตรงนี้20ใช่ไหม หมุนมา20นะครับ มันก็จะล้างตรงนี้นะครับให้เคลื่อนที่มา20ด้วยโอเคปะมันก็จะล้างให้มันเคลื่อนที่มา20ด้วยนะครับโอเคนะระยะมันจะเท่ากันนะครับตรงนี้ นะจะเขียนตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ถ้าตรงนี้นะถ้าตรงนี้หมุนไป20นะครับมันก็จะนะครับให้ตรงนี้มันหมุนไป20ด้วย นะครับระยะทางมันจะเท่ากันโอเคปะ ระยะทางในการหมุนเนี่ยของโซ่เนี่ยนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเท่ากัน นะครับถ้าระยะเท่ากันนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนะครับมันช่วงเวลาเดียวกันอยู่แล้วนะครับแสดงว่าอะไรเท่ากันครับ v ความเร็วเชิงเส้นน่ะเท่ากัน ความเร็วเชิงเส้นเนี่ยเท่ากัน โอเคไหม นี่หัวใจเลยนะครับเนี่ยหัวใจเลยนะครับอันนี้อันที่1นะฮะ อันนี้อันที่2นะครับ จะตั้งสมการได้ว่า v 1เท่ากับ v 2หัวใจเลยนะครับตรงนี้ คล้องกันด้วยโซ่เนี่ยนะครับ v จะเท่ากันความเร็วเชิงเส้นเท่ากันนะครับ ความเร็วเชิงเส้นเท่านะครับแต่ความเร็วเชิงมุมไม่เท่านะฮะตรงนี้จะหมุนได้เร็วกว่าได้รอบมากกว่าส่วนตรงนี้จะหมุนได้ช้ากว่าโอเคไหม โอเมก้าไม่เท่ากันอันนี้หมุนได้รอบเยอะกว่านะครับ สิ่งที่เท่ากันนั้นคือความเร็วเชิงเส้นครับความเร็วเชิงเส้นเท่านะเอาไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าหนูเจอนะครับว่าคล้อง ผ่านกันด้วยโซ่เนี่ยหรือสายพานก็ตามนะครับหนูต้องรู้ทันทีว่าอะไรเท่าครับ v มันเท่ากันนะครับ v เท่ากันนะครับ โดยหนูต้องเชื่อมโยงได้นะครับเราก็ต้องรู้ว่า v เท่ากับโอเมก้าอะไร โอเมก้า r ใช่ไหม v เท่ากับโอเมก้า r นะครับหนูต้องเชื่อมโยงได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย นะครับ สมมตินะสมมติพี่สมมติเป็นตัวเลขให้เราดูคร่าวๆแล้วกันอ่ะโอเมก้า1เนี่ยสมมติว่า เราต้องการหาโอเมก้า r โอเมก้า1สมมติว่า10ใช่ฮะ10เรเดียนต่อวินาที นะครับรัศมีตรงนี้สมมุติว่า10เซนแล้วกันอ่ะ R1 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ10เซน นะครับ สมมุติว่า R2 มีค่าเท่ากับ20เซน นะครับถามว่าโอเมก้า2เราจะมีค่าเท่าไหร่หนูตอบพี่ได้ไหม นี่ไงเข้าสมการดิ v1 เท่ากับ v2 v เท่าโอเมก้า1 r1 อันนี้ก็โอเมก้า2 r2 นะครับก็ลองแทนค่าดูก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ นะครับ10คูณกับ 10เท่ากับโอเมก้า2คูณกันละ คูณกับ20อย่างเงี้ย ก็ตัดกันช่วงเช่งไปใช่ไหมอันนี้ได้100อันนี้20ตัดก็ออกมาก็ได้5เพราะฉะนั้นโอเมก้า2มันก็คือ5โอเมก้า2มันก็คือ5นะฮะ สิ่งที่หนูควรจะสังเกตเห็นคืออะไรครับ เล็ก เล็กมันจะเป็นไงเร็วครับอันเล็กเนี่ยมันจะเร็ว หมุนเร็วหมายถึงโอเมก้ามากโอเมก้ามาก โอเมก้ามาก ความเร็วเชิงมุมมาก ส่วนอันใหญ่ โอเมก้าเป็นไงครับโอเมก้าจะน้อยก็คือหมุนได้รอบช้ากว่าหมุนช้ากว่านะครับหมุนช้า ช้าในที่นี้หมายถึงความเร็วเชิงมุมมันน้อยนะมันค่อยๆหมุน นะครับ อันนี้อันเล็กหมุนเร็วอันใหญ่หมุนช้า นะครับ หัวใจอยู่ตรงนี้นะครับ V เท่านะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอกันดีกว่าเนาะ นะครับ คือ เราต้องเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันให้ได้นะครับเราก็จะได้จำมันแม่นขึ้นนะครับจะได้เข้าใจมันมากขึ้น เนี่ยผมต้องเห็นเป็นภาพเลยจำเป็นภาพเลยนะครับ ว่าของจริงมันเป็นยังไงนะฮะมาดูกัน อันนี้อันเล็ก นะครับอันนี้อันใหญ่แน่นอนว่าอันนี้หมุนเป็นไง หมุนเร็วกว่าโอเมก้าตรงนี้มากกว่า ความเร็วเชิงมุมตรงนี้มันมากนะครับอันนี้ก็จะหมุนช้า นะครับความเร็วเชิงมุมก็จะน้อยกว่า แต่ทั้งคู่อะไรเท่ากัน v เท่ากันความเร็วเชิงเส้นเท่ากันถ้าสมมุติว่านะครับเราสนใจปมเนี้ยนะครับถ้าปมนี้มันเคลื่อนที่มาเนี่ยนะครับ เนี่ยเคลื่อนที่มาเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6มันเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ฟึบเนี่ยนะครับแน่นอนครับไอ้สายตรงนี้มันก็จะต้องเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6นะครับจากจุดนี้นะครับมันก็จะเคลื่อนที่มานี่ นะครับสิ่งที่มันเท่ากันก็คือระยะทางครับระยะทางเท่ากันนะครับถ้าสมมติอันนี้มันหมุนมาได้1รอบ แน่นอนว่าไอ้นี่ต้องหมุนไปได้ มากกว่า1รอบจริงไหมเพราะมันเล็กกว่า นะครับอันนั้นหมุนเร็วนะโอเมก้ามากอันนี้หมุนช้าโอเมก้าน้อยกว่า นะครับอ่ะลองดูกันนะตั้งใจดูแล้วก็จำภาพนี้ไว้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะหมุนเร็วใช่ไหม อันเล็กหมุนเร็วอันใหญ่หมุนช้า นะครับเอาละประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มาดูเฟืองครับเฟือง นะครับ เฟืองขบกันนะครับ พี่ให้ดูวิดีโอไปเลยดีกว่าเนาะนะครับกรณีของเฟือง นะครับ ถ้าสมมติเราสนใจตรงจุดนี้นะนะครับถ้าเฟืองตัวนี้หมุนไปได้1รอบนะครับ1รอบตรงนี้นะฮะสมมุติว่า30 เซนนะมั่วๆไป30 เซนติเมตรอย่างเงี้ย S เท่ากับ30 เซนนะครับอันนี้หมุนไปนะครับหนูนึกถึงนะถ้าอันนี้มันหมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอันนี้ก็จะหมุนตามเนาะนะครับ นะ มันก็จะทำให้อันนี้เคลื่อนที่ด้วยพี่ใช้ระยะตรงนี้ดีกว่าง่ายๆจะได้เห็นชัด ระยะตรงนี้สมมุติว่า30 เซนแน่นอนครับมันก็จะมานะครับขบให้อันนี้หมุนไปได้30 เซนด้วย ถูกไหมนะครับเนี่ยฟื้บหมุนไปนะครับ สิ่งนี้เท่ากันแน่นอนครับ เหมือนเมื่อกี้แหละนะครับในช่วงเวลาเดียวกันแสดงว่า S ส่วน T เท่ากัน S ส่วน T เท่ากัน S ส่วน T เท่ากันก็คือ V เท่ากันนั่นเองนะครับV เท่ากันนะครับ โอเคป่ะ แต่โอเมก้าไม่เท่ากันนะ V เท่ากันก็จริงแต่โอเมก้าไม่เท่ากันนะโอเมก้าคือความเร็วเชิงมุมนะครับถ้าอันนี้อันใหญ่หมุน1รอบอันเล็กหมุนได้หลายรอบใช่ไหมอันเล็กก็จะหมุนได้หลายรอบเลย อันเล็กจะเร็วกว่าครับจำไว้เลยนะฮะอันเล็กเร็วกว่าอันใหญ่ช้าอันใหญ่ช้า นะครับอันใหญ่จะช้ากว่านะครับ เราได้ข้อสรุปแล้วนะ V เท่ากันนะครับ อันเล็กเร็วอันใหญ่ช้าอ่ะเรามาดูกัน ถ้าอันนี้หมุนตาม อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาอันนี้จะหมุนยังไงครับทวนเข็มโอเคไหมอันนี้ตามอันนี้จะทวนนะครับมันจะหมุนสวนเข้าหากัน นะครับอันนึงตามอันหนึ่งจะทวนนะครับ
Increasing gear ratios
อันเล็กจะเร็วอันใหญ่จะช้าเห็นไหมอันเล็กเร็วอันใหญ่ช้า
together in pairs. Here are two gear pairs we've seen before. On the left is a 12-tooth driver gear meshed with a 24-tooth driven gear. So is 3 to 1. Middle axle now has both a 24-tooth driven gear and a 12-tooth
โอเคพอเข้าใจแล้วนะเมื่อกี้นะครับทีนี้เรามาดูอันนี้บ้างนะครับ
where one. What's the gear ratio?
หนูสังเกตอะไรไหม ตรงนี้ครับ ตรงนี้อันเหลืองเนี่ยอันเหลืองเนี่ย กับอันเนี้ย มันอยู่บนแกนหมุนเดียวกัน สังเกตอันนี้นะอันนี้กับอันนี้นะ อันเหลืองอันแดงเนี่ยมันอยู่บนแกนเดียวกัน ถ้าอยู่บนแกนเดียวกัน เวลามันครบรอบครับมันจะครบรอบพร้อมกันมันจะหมุนไปด้วยกันครบรอบพร้อมกัน โอเมก้ามันจะเท่ากันครับ โอเมก้าของอันนี้นะอันนี้ก็ตั้งชื่อว่าโอเมก้า1อันนี้โอเมก้า2แล้วกันเนาะอัน1อัน2โอเมก้า1เท่ากับโอเมก้า2ถ้าอยู่บนแกนเดียวกันเนี่ยโอเมก้ามันจะเท่ากันจำไว้นะ อยู่บนแกนเดียวกันโอเมก้าจะเท่ากันอ่ะเรามาดูกันตั้งใจดูนะ นี่ อ่ะดูให้ดี
For this compound
เห็นไหม ครบรอบพร้อมกันนะเห็นไหม
gear train. We can find the gear ratio for the compound gear train by
เนี่ยดูตรงนี้ดูตรงนี้ เขา mark จุดไว้ให้เราเนี่ย โอเคไหมเวลามันไปพร้อมกันครบรอบพร้อมกันนะครับ ถ้าแกนหมุนเดียวกันโอเมก้าเท่ากันจำไว้ แกนหมุนเดียวกันโอเม
pairs together,
ก้าเท่ากัน
as we did before. The gear ratio of the gear train is 2 to 1 times 3 to 1, or 6 to
โอเคนะ พอเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจเรามาเขียนสูตรกัน หนูต้อง จำภาพติดตาเลยนะเมื่อกี้ต้องจำให้มันติดตาให้มันแม่นเลยนะครับสมมุติอันนี้หมุนตามเข็ม อันนี้จะหมุนไงครับทวนเข็มถูกไหมอันนี้หมุนตามอันนี้ก็จะหมุนทวนอันเล็กเป็นไงนะ อันเล็กหมุนเร็วเร็วหมายถึงโอเมก้าเนี่ยเป็นไงนะ มากอันใหญ่หมุนช้าใช่ไหมหมุนช้า หมุนช้าก็คือโอเมก้าน้อย โอเคนะ สูตรแน่นอนครับ v เท่า v1 เท่ากับ v2 เดี๋ยวเราก็ต้องเชื่อมโยงได้ว่า v มันเท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหม v ก็คือโอเมก้า r อย่างนี้ บางทีอาจจะให้มาเป็นความถี่ก็ได้เราก็ต้องรู้ว่าไอ้โอเมก้ามันเท่ากับ2 พาย f จริงไหมนะครับอาจจะให้มาเป็นความถี่ก็ได้เราก็รู้ว่าไอ้โอเมก้ามันก็คือ2 พาย f เราก็ต้องเชื่อมโยงได้ เข้าใจเนาะ ไฮไลท์สูตรไฮไลท์สูตร สูตรเหมือนเดิมเลยสูตรเหมือนกันเลย ถ้าสัมผัสกันด้วยโซ่ v1 เท่ากับ v2 ถ้าเฟืองขบกัน v1 ก็เท่ากับ v2 เหมือนกัน นะครับ สมมุติว่ามีเฟืองอีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นเฟืองตัวที่3เนี่ยอ่ะ1ตัวที่2ตัวที่3ถ้ามันสัมผัสกันอย่างนี้เราก็จะตั้งว่า v1 เท่ากับ v2 นะแล้วก็ไอ้ v2 ก็เท่ากับ v3 เราก็จะตั้งสมการแบบนี้ v1 เท่ากับ v2 แล้วก็ v2 เท่ากับ v3 โอเคไหม อันเล็กหมุนเร็วอันใหญ่หมุนช้านะครับถ้ามันอยู่บนแกนเดียวกันอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้อยู่บนแกนเดียวกันหมุนครบรอบพร้อมกันจริงไหมอยู่บนแกนเดียวกันก็จะหมุนครบรอบพร้อมกันนะครับอันนี้1อันนี้อันที่2เนี่ยหมุนอยู่บนแกนเดียวกันก็ครบรอบพร้อมกัน โอเมก้า1เท่ากับโอเมก้า2ถ้าพูดถึงความถี่ก็ความถี่ของอันที่1เท่ากับความถี่ของอันที่2โอเคไหม โอเมก้าเท่าความถี่เท่ากันนะครับ เอาแล้วนะ เนี่ยมี แค่นี้แหละ